สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาทุกคนมาตัดกล้วยครับพี่น้อง ข้างหลังครับ บรรยากาศเช้าๆ ครับ กำลังตื่นครับพี่น้อง นี่ครับกล้วย นี่ครับ มันจะมีอยู่เครือหนึ่งนะครับ ที่มันเริ่มแก่แล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็คือกล้วยครับ อันนี้คือย้ายมาปลูกใหม่ แล้วก็นี่เครือกล้วยครับ กล้วยประมาณ เฉลี่ยประมาณปีนี้ก็ประมาณ 7 หวีครับ บ่ค่อยจะดกนะครับ แล้วก็หน่วยบ่ค่อยใหญ่นำนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าครับ อันนี้จะเป็นกล้วยส้ม กล้วยส้มพื้นบ้านครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ กล้วยส้มพื้นบ้านจะหน่วยใหญ่นะครับพี่น้อง แต่อันนี้เพิ่นต้นน้อย เพิ่นก็เครือน้อยครับ เครือ 3 หวีครับ ต้นเพิ่นน้อย ต้นเตี้ยๆ อันนี้ก็กำลังจะออกครับ กำลังออก กำลังจะออกเครือนะครับ จะพาไปเบิ่ง เฉลี่ยปีนี้อยู่ประมาณ 7 หวีครับ อันนี้ก็ 7 หวีกันนะครับพี่น้อง อันนี้ออกใหม่ครับ อันนี้ถอกได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ เดือนกว่าๆ หน่วยค่อนข้างจะใหญ่ครับ เพราะว่าต้นเพิ่น ลำต้นเพิ่นใหญ่ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ก็ 7 หวีเหมือนกันครับ ข้างบน แต่ที่จะตัดคือตรงนี้ครับพี่น้อง นี่เหลืออยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหวีครับ เพราะว่าอันนี้ตัดไปหมกกบแต่โดนแล้วครับ ก็เหลือไว้อยู่บ่จักหวีนะครับ เพราะว่าจะตัดทำบุญใส่ข้าวสากครับ แต่หน่อก็ค่อนข้างจะงามนะครับพี่น้อง เบิ่ง หน่อเขางามมากเลย นี่ครับ หน่อกล้วย อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าท่ายางนะครับทุกคน ซื้อมา มาปลูกเพิ่งต้นแรกนะครับ ส่วนอันนี้เป็นกาบขาวกับปากช่อง 50 ครับ ก็จะประมาณนี้ ฝั่งนู้นก็เป็นหน่อกำลังออกหน่อครับ กำลังงาม ฝั่งนี้ก็หน่อก็เอาไปแล้วสองสามหน่อนะครับ ออกไปปลูกนะครับ นี่ขึ้นใหม่ นี่หน่อขึ้นใหม่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้นเพิ่นก็จะสีแบบออกแดงๆ งามๆ ครับ ฝั่งนู้นก็มีกำลังออกหน่อ นี่ครับ ต้นที่เราจะตัดเขาเหี่ยวแล้วนะครับทุกคน ต้นสีต้นเปลี่ยนแล้ว ก็เหลือไว้ใส่ทำบุญข้าวสากพอดีครับ นี่ ก็เลยกำลังจะตัด ผมก็จะตัดให้เหลือประมาณเอวนะครับทุกคน ให้ต้นเหลือประมาณเอวนะครับ ตัดเลยครับ ให้เพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นนะครับ เฮาตัดลงได้เลย เพราะว่ามันมีต้นไอ้นี่อยู่ครับ ต้นค้ำอยู่ มีต้นไอ้มะพร้าวค้ำอยู่ครับ ครับ กล้วยเครือบ่ใหญ่นะครับ แต่ก็พอได้กินอยู่ครับ มันบ่สูงนะครับ แบบมันตกได้ แล้วก็จะตัดนี่ออก อึ๊บ จะพาไปเบิ่งกล้วยส้มอยู่ในบ้านนี่นะครับ มีอยู่เครือหนึ่งที่จะต้องตัดนะครับ ก็จะให้ยืนเลี้ยงลูก เพิ่นมีลูกอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ค่อนข้างจะงามแล้วนะครับ ส่วนไอ้ต้นนี้เพิ่นจะมีลูกหลายครับ มื้อนี้ ลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หน่อนะครับ หนึ่ง สอง สาม ผมก็ทดลองปาดแล้วครับ ปาดหน่อ ปาดให้หน่อให้เขาขึ้นใหม่ อันนี้ก็ฮอยปาดแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะงามนะครับ หน่อขึ้นมาใหม่ ต้นค่อนข้างจะอ้วนนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสวนในบ้านนะครับ นะครับ ทุกคน จะพาไปเบิ่งกล้วยส้มครับ นะครับ นี่ก็ตัดใบออก นี่ครับ กล้วยส้ม กล้วยส้มจะเป็นแบบนี้ นะครับ หน่วยเพิ่นก็ค่อนข้างจะดกนะครับ อันนี้ก็ประมาณ หนึ่ง สอง สาม เจ็ดหวีเหมือนกันครับ แล้วก็สิมาเอาเครือนี้นะครับ เครือนี้ประมาณสามหวี สี่หวีครับ หน่วยค่อนข้างจะงาม แกะนี้ก่อน แกะเชือก นี่ครับ ก็จะตัดนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ลูกเพิ่นครับ ค่อนข้างจะหลาย ลงเลย มีดเข้าเกินไปนะครับ หน่วยมัน ค่อนข้างจะงามครับทุกคน หน่วยค่อนข้างจะใหญ่ครับ เหลืองแล้วนะครับ นี่ก็จะตัด แล้วก็เอามากองไว้ครับ จะพาเลาะเบิ่งกล้วย นี่ครับ ก็จะเหลือไว้สูงอยู่ครับ เพื่อเลี้ยงลูกนะครับ ส่วนไม้ก็จะไปค้ำต้นอื่น นี่ครับ กล้วยหวีบ่ใหญ่นะครับ ตอนนี้กำลังออกเครือเหมือนกัน นี่ครับ เครือกล้วย ถ้าเราเอาไว้หลายต้นก็ได้นะครับทุกคน นี่ครับ เขาก็จะอยู่ได้แล้วก็ออกเครือพร้อมกันหลายต้น เบิ่งครับ นี่ตรงนี้ออกเครือพร้อมกันสามต้น นี่ครับ ครับ สรุปแล้วนะครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าครับทุกคน อันนี้เป็นกล้วยส้มครับ ตัดมาสองเครือ ผิวเขาจะเป็นสีออกเขียวๆ เหมือนกล้วยเขียวเลยนะครับ ก็เป็นจุดๆๆๆ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้า มันน้อยๆ ครับ